สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ผมจะรีวิวงานวัดคลองสวนกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยมา เข้ามาทางประชาอุทิศ เก้าสิบ ได้เลยนะครับ ก็สำหรับที่จอดรถก็เลี้ยวทางซ้ายและจะมีที่ฝากรถอยู่นะครับรถยนต์ สี่สิบ บาท รถมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบบาทนะครับ สะดวกสบายนะครับสำหรับเข้ามาด้านในก็จะมีร้านค้าร้านอาหารมากมาย ให้ท่านได้เลือกเลยนะครับ ทั้งของกิน ผมก็มาแวะสอยก๋วยเตี๋ยวกันก่อน หน้าทางเข้านะครับ ใครหิวก็ได้เด็กๆไม่กินนะครับผมก็กินกับแม่แตงสองคนนะฮะ คืนนี้มีคุณอาร์มชุติมามาด้วยนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ทันได้ ไม่ทันได้ดูนะครับ เพราะว่า สองทุ่มครึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นกี่โมงนะครับแล้วเรากลับกันก็สองทุ่มกว่าๆนะฮะ อ๋อก็วันนี้ค่อนข้างเดินง่ายเดินสะดวกเลยนะครับ ของซื้อของขายก็ราคามาตรฐานเลยนี่ก็มาแวะ เข้ามาสักการะหลวงพ่อไหว้พระต่อเงินนะครับ ทำบุญสักการะหลวงพ่อพระประธานนะประจำวัดคลองสวนนะครับ มีหลวงพ่อคึ้มนะครับ ก็ได้ปิดทองพาเด็กๆปิดทองด้วยนะครับ น้องไอรีนน้องอิเมจชอบกัน มาดูบรรยากาศกันนะครับ ทำบุญหยอด เหรียญประจำวันเกิดนะครับ ตามกำลังเกิดนะก็ วนกันเดินไปเดินมา สามสี่ รอบแล้ว ก็เหรียญก็ไม่หมดสักทีนะครับ เพราะว่าน้องค่อยๆหยอด <laughs> โอเค มาต่อกันด้วยไฮไลท์ของงานนะจะเป็นการจับไข่พาโชคนะฟองละยี่สิบบาทก็ไปแลกได้เลย มีรางวัลเพียบเลยนะครับโอ้น้องไอรีน นะอิเมจชอบมากสนุกสนาน ดูนะครับ บอกเขาเป็นโฟมเต็มไปหมดเลยเนี่ย เริ่มกัน กำลังเล็งกันสนุกสนานนะฮะอันนี้ อันนี้เพราะว่าไปหลาย ๆ ที่มาไม่ค่อยจะมีนะครับวันนี้เพิ่งมาเจอที่วัดคลองสวน อยู่สมุทรปราการนะครับ ตั้งใจกันมากเลยครับแม่ลูก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรกัน คนก็มาเล่นกันเยอะนะครับ มาทำบุญมาร่วมสนุกกันเยอะของรางวัลก็เยอะนะฮะ นี่ตักเรียบร้อยแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ทางด้านข้างๆนี่เลยนะนี่ดูของรางวัลนะ มีจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ด้วยนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าก็มี มาดูกันนะครับ เบอร์สี่ครับเขาบอกเบอร์สี่ได้อะไร หมูสับห่อเหลือง โอ้ยสองห่อเลยครับสองเบอร์เลย ได้มาม่าสองห่อแม่แตงยิ้มใหญ่เลย อันนี้ตาผมนะครับ ตาผมสองฟองครับกับแม่แตงคนละฟองนะฮะ สี่อีกแล้วโอ้ย กับเบอร์หนึ่งนะครับ นี่ได้ไม้หนีบผ้ามากับมาม่าครับ คนละห่อกันพอดีเลย
สามห่อมีสาม
ไปครับ และในงานก็ยังมีให้อาหารกระต่ายด้วย กระต่ายมีหนู มีแพะด้วยนะครับ แพะหรือแกะนะ แยกไม่ค่อยออกนะบางที
แพะ
นี่ก็มีให้นมหมู ให้นมหมีพี่ไอรีน ให้แครอท
ตาย
กระต่าย เพราะว่าทำไมถึงไม่ให้แพะ
กลัวแพะ
กลัวแพะ
กลัว
เนี่ยภายในงานก็กว้างขวางนะครับวันนี้เดินสบายเลย แต่ก็พอมีคนอยู่เพราะเขาจัด
กว้างที่ไหนคนเยอะจะตาย
คนเยอะนะ <laughs> นี่มีบ้านบอลด้วย บ้านบอลนี่ของคู่กันเลยนะนี่น้องไอรีนยิงปืนจุกน้ำปลาได้มาสามดอกติดเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ส่วนเครื่องเล่นก็สี่สิบบาทนะครับมีบ้านบอลมีรถไฟนี่หลวงพ่อท่านเมตตานะครับ